ยังไง
สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกคนวันนี้มาพบกับบอยและ
น้องฟ้าค่ะ
อ่าเราสองคนวันนี้มาเจอกันทั้งทีน้องฟ้าเนาะก็เอารถดีๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ
มาน้องฟ้าคันนี้เป็นอะไรนะ
อ่า ตัวนี้เป็น Isuzu Cab ค่ะ
ใช่ Isuzu D Max Cab คันนี้รู้สึกว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่
ไม่พอเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยเนาะน้องฟ้าเนาะ
ปีใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ปีใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวให้ดูข้างหน้ากันก่อนน้องฟ้า ข้างหน้าโอ้โหกระจังหน้าสวยมากมีเขี้ยวด้วยเนาะน้องฟ้าที่น้องฟ้าบอกเนาะ
ค่ะ เขี้ยวเหมือนยักษ์ มันหน้ายักษ์
ใช่เขาชอบเรียกว่าหน้ายักษ์น้องฟ้าขยับมาใกล้ๆตรงนี้น้องฟ้านี่
ใช่ ตัวนี้เป็นไฟ
ตาไฟแบบฮาโลเจนน้องฟ้า
ใช่
ตาไฟแบบฮาโลเจนสวยมากไม่พอน้องฟ้า ตรงจุดเล็กๆข้างไอ้ลงมาเนี่ยจะเป็นเหมือนรู้สึกว่าลักษณะเป็นไฟเลี้ยวเนาะใช่เป็นไฟเลี้ยวน้องฟ้า ไม่พอน้องฟ้าเขาบอกว่า อยากจะดูรถว่ามันเป็นรถบ้านของจริงไหมเนี่ยต้องดูที่ไหนน้องฟ้าดูไหม ตรงไหนไอคิดติ๊กตักติ๊กตักตรงล้ออ่า เดี๋ยวมาดูกันที่ล้อเลยน้องฟ้านี่ฮะขยับเข้ามากันเลย มาดูที่ล้อน้องฟ้าล้อเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะ
อ่าใช่ค่ะ
เป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะน้องฟ้านั่งลงเลยนะจ๊ะนี่นี่ไงเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานคุณลูกค้าจ๋า
ใช่
นะ น็อตยังไม่ขยับสักตัวเนาะน้องฟ้าเนาะ
ยะ ใช่ค่ะ
น็อตยังไม่ขยับสักตัวเลยนะคะแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากได้เป็นแม็กแต่งเป็นล้ออย่างนั้นล้ออย่างนี้อ่ะบอกเราได้เดี๋ยวเราจัดการให้เนาะน้องฟ้าเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนเรื่องยางไม่ต้องห่วง
เราเปลี่ยนให้ฟรีทั้งสี่เส้นค่ะ
ใช่เลยนะจะเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะ
อืม
อ่ะขยับเข้ามาอีกน้องฟ้า นี่ไง กระจกมองข้างเขาคือใหญ่โตมากน้องฟ้า คือเอาง่ายๆนะแค่มองกระจกเนี่ยก็คือคุ้มนะ
คุ้มคุ้มมาก
คือแบบมองเห็นรถแบบ สวยๆเลยเนาะน้องฟ้าไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะจ๊ะและขยับเข้ามาตรงนี้น้องฟ้านี่ไงที่จับเขาเป็นโครเมียมนะอ่า
ใช่ โครเมียมเงาวับเลยค่ะ
ใช่นี่เดี๋ยวให้ดูข้างในนะสภาพน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณลูกค้านะน้องฟ้าข้างในเป็นยังไงบ้าง
ข้างในเป็นเกียร์หกสปีด
ใช่เป็นเกียร์หก speed เนาะเกียร์ธรรมดาหก
ใช่
speed ไม่พอน้องฟ้า
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ
ใช่ พวงมาลัย power เนาะเป็นเบาะหนังนุ่มๆนะน้องฟ้านะนี่พี่จะให้ดูตรงนี้น้องฟ้าจุดสังเกตเลยนะคือรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบทุกเม็ดนะทุกเม็ดทุกรอยยังอยู่ครบมั่นใจได้เลยนะว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการชน
อ่า ถูกต้องใช่
น้ำท่วมนะ คุ้มค่าจริงๆเนาะ มาอีกคันหนึ่งเลย นะอีกคันหนึ่งว่าสั้นมาขอโทษคุณลูกค้ามาต่อกันเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
มาดูด้านหลัง
ใช่นี่น้องฟ้า แม็กไลเนอร์ ยังเป็นของ Isuzu D-Max น้องฟ้าดูสินะฮะ
ใหม่เอี่ยม
ใช่ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเนาะน้องฟ้าเนาะโอ้โหโอ้โห ดูดิ
ก็คือว้าวเลยค่ะ
สีดำสวยมาก
มองเห็นนี่ว้าวเลย
ใช่ แต่ถ้าเราส่งลูกค้าเราไม่ส่งสภาพอย่างนี้หรอกเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยไม่พอน้องฟ้ามาดูตรงนี้อีกเห็นไหมเมื่อกี้ให้ดูรอยอาร์คตรงประตูแล้วมาดูรอยอาร์คตรงนี้ดีกว่าถ้าผ่านการชนจะไม่มีรอยอาร์คแต่ว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการโดนชนไม่เคยโดนชนท้ายด้วยเนาะอ่ะมาขยับเข้ามากันอีกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านะวันนี้ให้ดูกันคุ้มๆแล้วน้องฟ้าเนาะโอ้โหคุ้มมาก
ใช่ ไม่เคยเลยใช่ คุ้ม คุ้มแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอีกตรงฝั่งคนขับนะฮะ นี่เลยตรงฝั่งคนขับโอ้โหเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตย้ำให้กับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าพวงมาลัยที่ได้เป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะเกียร์ธรรมดาหก speed เนาะและมีหน้าจอ Android Touch Screen ให้กับคุณลูกค้าด้วยเบาะ เป็นเบาะผ้านุ่มๆเนาะคุณลูกค้านะโอ้โห เป็นเบาะผ้านุ่มๆเลขไมล์ด้วยจ้ะน้องฟ้าเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน
โอ้โห
ไมล์น้อยมากค่ะ
เนาะน้องฟ้าไมล์น้อยจริงๆเลยนะคะคันนี้ นี่น้องฟ้าเดี๋ยวพี่จะให้คุณลูกค้าเขามาดูตรงนี้ดีกว่า นะ มาดูตรงกระโปรงรถนะฮะ
งัดไม่ขึ้น
เอ้ยมันงั้นไม่ขึ้น นี่นะฮะ สักครู่นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าอ่ะน้องฟ้า เครื่องของเขาเป็นยังไงบ้างหนู
เครื่องใหม่เอี่ยมเลย
ใช่เครื่องใหม่เอี่ยม
ไม่มีไม่ผ่านการแต่งใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ใช่ ไม่ผ่านการแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคุณลูกค้านะหลายคนบอกเฮ้ยทำไมสภาพมันค่อนข้างที่จะสกปรกเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะคุณลูกค้านะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะและที่สำคัญนี่น้องฟ้า
รถเดิมๆเลย
แผ่นเพจเขายังอยู่ครบนะ ให้ดูเลยนะข้างๆก็ไม่เคยโดนชนข้างหลังก็ไม่มีรอยชน ข้างหน้านี่ฝากระโปรง แผ่นเพจยังอยู่คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนอย่างแน่นอนเนาะนะ
ค่ะเครื่องตัวนี้สตาร์ทอยู่ไม่มีเสียงเลยนะคะ เครื่องยังแน่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่เสียงไม่ค่อยดังเนาะน้องฟ้าเนาะ
ใช่
เสียงไม่ค่อยดังเสียงยังแน่นอยู่และที่สำคัญจุดแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะนี่สีเขียวสีเขียวเนี่ยยังอยู่ครบนะ
อยู่ครบเหมือนเดิม
ใช่หลายคนน้องฟ้าเฮ้ยอยากได้คันนี้แล้วทำยังไงดีเนาะหลายคนบอกอยากได้คันนี้แล้วทำยังไงดีอ่ะฝากช่องทางการติดตามนิดนึงน้องฟ้านะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจรถคันนี้ทำได้ง่ายๆเนาะน้องฟ้าเนาะหนึ่งเลยนะคะรบกวนกดติดตามของเราในช่อง YouTube ช่องแล้วก็กด Subscribe ให้เรานี่แหละน้องฟ้า
อ่า
ไม่พออ่ะฝากเบอร์โทรกันสักนิดหนึ่งโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่ของเบอร์ของบอสนี่แหละศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ห้าและเบอร์ของฟ้าจ้ะ
อ่า ศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งแปดศูนย์หกหนึ่งสองค่ะ
ได้เลยนะฮะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเมื่อคิดถึงรถบ้านรถมือสองที่ดีและมีคุณภาพต้องคิดถึงที่ไหนน้องฟ้า
ต้องคิดถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์เลยค่ะ
นะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย